สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมา reaction ตัวอย่าง Moana สองกันนะครับ เป็นตัวอย่างที่ สอง แล้วเพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็จะมีงานของเอ่อ ดี ยี่สิบสาม อยู่เป็นงานที่พูดกันบ้านๆเลยก็คือแบบว่าประกาศข่าวเกี่ยวกับภาพยนตร์ดิสนีย์ทั้งหมดนั่นแหละที่จะแบบมีแผนกำหนดฉายเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งก็จะเป็นประมาณเวลาเช้าบ้านเราอะนะ แล้วทีนี้ก็โหปล่อยตัวอย่างออกมาหลายเรื่องเลย มีอย่างน้อยนะ เอาเท่าที่ผมรู้จักเนี่ยก็จะมีหลักๆก็ Moana มูฟาซ่าแล้วก็จะเป็น Snow White ฉบับ Live Action นะครับ ซึ่งก็เออคนแสดงอะที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบห้า ปีหน้านี้ แม่ง <laughs> ปล่อยตัวอย่างหนังออกมา สาม เรื่องพร้อมกัน มึงบ้าวะเนี่ยดิสนีย์แล้วผมจะทำคลิปยังไงดีวะเนี่ย จะรวบยอดทีเดียวในคลิปนี้ไหม หรือว่าจะเอาแค่ Moana อันเดียวแล้วทำคลิปแยกเป็นเรื่องๆไป แต่ผมว่าแยกดีกว่าวะเออ อันนี้ก็แยก Moana ก่อนแล้วกันนะครับอ๋อลืมบอกที่สำคัญเลยก็คือไอ้นี่เลยอวตารภาคสามประกาศชื่อเรื่องแล้ว ไม่ใช่ Seedbearer แล้วไอ้คำว่า Seedbearer มันมาจากไหนวะ ที่บอกมาก่อนหน้านี้ว่าภาคสามมันใช้ชื่อว่า The Seedbearer มันชื่อว่า Avatar Fire and Ash ก็คือแบบโอ้โหตรงข้ามกับภาคสองเลยเนาะภาคสอง The Way of Water โอเค แต่ว่าเราค่อยพูดถึงอันนั้นเรามาพูดถึง Moana ก่อนคลิปนี้สาม สอง หนึ่งเหมือนหุ่น Moana มันล่ำๆขึ้นยังไงไม่รู้ป่ะภาคเนี้ยโตขึ้นนะ
You wanted to come this time.
ก็เหมือนเดิมนี่หว่าตอนแรกมันรู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนแขนใหญ่ๆขึ้นยังไงไม่รู้
<laughs>
เฮ้ยมีน้องเหรอ
It was three days.
น้องสาวแท้ป่ะเนี่ย
Before Maui stole Te Fiti's heart, our ancestors wanted to connect our island to all the people of the entire ocean. It's my job as a wayfinder to finish what they started.
Moana, show our people just how far we'll go.
นี่มีมีท่อนจากเนื้อเพลงของภาคแรกมาด้วยนะ
This is a call from the ancestors.
Hidden in a terrible storm, it's an ancient island. Setting foot on its sands would break the curse, bring our people together again.
I know what I have to do. Maui, I could really use your help.
Can I get a chee-hoo?
อ่า
You will be destroyed, and your wayfinder too.
Now I kind of miss the lava monster. Ow!
เฮ้ย
What if you don't come back?
มาผจญภัยทั้งครอบครัวเลย เหรอคราวนี้
I'll be back. I promise.
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครอบครัว น่าเป็นคนอื่น
Do I hear people?
Those aren't people.
ไม่ใช่คน
Kokum.
อ๋อไอตัวนี่จากภาคหนึ่ง
You guys, we got this. Whoa, whoa, whoa. Bring it on, Coco.
ฮ่าฮ่า Moana สอง ยี่สิบแปดพฤศจิกายน โอเคก็จบไปแล้วสำหรับตัวอย่างโมอาน่าตัวอย่างที่สองนะครับก็ภาคนี้โมอาน่ามีน้องสาวด้วยนะน้องสาวก็เกิดมาแล้วไม่รู้ว่า มันห่างจาก ภาคหนึ่งกี่ปีในเรื่องอะนะส่วนถ้าเรื่องจริงนี่แปดปี ถ้าเรื่องจริงนี่แปดปีแล้วเพราะว่าภาคหนึ่งสองพันสิบหก แต่ว่าในเรื่องเนี่ยไม่รู้ว่าห่างกันนั้นแค่ไหนก็เดี๋ยวต้องรอดูข้อมูลหรือว่ารอดูในหนังเอาเองเลยแล้วกันนะครับเห็นว่าตอนตัวอย่างแรกมาเนี่ยเป็นตัวอย่างของภาพยนตร์ที่มี ยอดวิวเนี่ยสูงที่สุด หรือว่าสูงระดับต้นๆไม่แน่ใจนะว่าระดับที่ไหนผม จำไม่ได้แล้วแต่ว่ารู้แค่ว่ามันมีสถิติอะไรสักอย่างนึงนี่แหละออกมาเลยนะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าตัวหนังเนี่ยจะ มาแรงขนาดไหนนะครับอีกประมาณสามเดือนกว่าๆเราก็จะได้ดูกันแล้ว แล้วก็ปีนี้เนี่ยมันก็มีที่สุดแห่งปีอยู่ซึ่งก็คือค่ายเดียวกันนั่นแหละแต่นี่เป็น Disney Pixar เนาะก็คือ Inside Out ที่เพิ่งเข้าไปเมื่อเดือน เอ่อมิถุนายนที่ผ่านมานี้ซึ่งเรื่องนั้นนี่ก็กวาดรายได้ไปตอนเนี้ย ไม่น่าเชื่อเนาะคือไม่คิดเลยนะว่าจะมาไกลขนาดเนี้ยติดท็อปสิบของรายได้ทั่วโลกตลอดกาลไปแล้วอยู่อันดับที่สิบแซง The Avengers ภาคหนึ่ง ไปเรียบร้อย โหคือแบบ เข้าฉายได้ประมาณเกือบสองเดือนเนี่ยติดท็อปสิบของโลกไปแล้ว รายได้ตลอดกาล แล้วก็กลายเป็นแอนิเมชัน ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลเพราะว่าอันดับหนึ่งที่ทำได้เนี่ยคือ Frozen ภาคสองนะแล้วตอนนี้แซง Frozen สองไปแล้วขึ้นไปเป็น อันดับที่หนึ่งของแอนิเมชันเลยก็มาเราดูกันว่า Moana สองนี่จะ ทำได้ขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่าพูดตามตรงอ่ะคือไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดีนะแต่ว่า ยากที่จะเป็นขนาดนั้นได้นะแต่ว่า กระแส Moana ก็ดีอยู่นะแต่ผมไม่คิดว่าผมไม่คิดว่าจะแบบ เป็นปรากฏการณ์ขนาด Inside Out สองอ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเรื่อง Moana จะแบบ ไม่ดีหรือว่ารายได้ไม่ถล่มทลายอะไรอย่างงี้นะ มันอาจจะถล่มทลายมันอาจจะแบบ พุ่งกระฉูดก็ได้เพียงแต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่า อย่างระดับ Inside Out สองเนี่ยคือ Inside Out เนี่ยมันต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกินคาดมันเป็นสิ่งที่แบบเป็นปรากฏการณ์อ่ะเออมันไม่ได้คิดว่า ภาพยนตร์แอนิเมชันเนี่ย แล้วหลังๆมาเนี่ยดิสนีย์ก็ค่อนข้างจะแบบพูดง่ายๆคือขาลงมาด้วยใช่ไหมตอนเมื่อปีก่อนอย่างเงี้ยเรื่อง Wish อย่างเงี้ยก็ขาดทุนด้วยซ้ำรายได้ถูกไหมส่วนของมาหนัง Marvel ที่เป็นหนังของดิสนีย์ เอ่อในเครือดิสนีย์เนี่ยมันก็แบบได้คำวิจารณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบตกอับไปเรื่อยในช่วงหลังๆเนี่ยแต่ว่ามา Inside Out ก็ มาพุ่งกระฉูดแล้วแบบแรงถึงขั้นติด top สิบ ทั่วโลกอะแซงอเวนเจอร์ภาคหนึ่งอะก็คิดดูแล้วกัน ซึ่งมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เหนือเหนือความคาดหมายไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าโมอาน่าเนี้ย ผมเชื่อว่า มีโอกาสพันล้าน อาจจะพันล้านเนี่ยเป็นไปได้แต่ว่าจะได้ไปขนาดไปเป็นแอนิเมชันที่ทำเงินสูงสุด เหมือน Inside Out ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะแซง Frozen สองได้ไหมแซง Inside Out สองได้ไหมอย่างเงี้ยผมอันนี้ผมพูดตรงๆว่าผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวไงก็ตามต้อง มารอดูกันนะครับยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยว React Mufasa กับ Snow White ตามมาแล้วกันนะที่หลังต่อจากคลิปนี้เลยโอเคสวัสดีครับ